สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Mother&Care ONAIR คู่มือแม่ดูแลลูกรัก เรามีนัดกันทุกเช้าวันอาทิตย์ทาง Mango ที วี นะคะ กับฝันเช่นเคยค่ะ วันนี้ค่ะรายการของเราก็เต็มไปด้วยเรื่องราวการเลี้ยงดูลูกน้อยและสาระดีๆสำหรับคุณแม่ยุคใหม่นะคะ จะเป็นอะไรบ้างนั้นติดตามได้ในไฮไลท์ของวันนี้กันเลยค่ะ
จริงๆทารกมองเห็นตั้งแต่แรกเกิดแล้วอะค่ะ แต่เด็กเนี่ยจะเห็นในระยะใกล้ๆอะค่ะ เราเราต้องกระตุ้นประสาทสัมผัสทั้งห้าของเด็กหมดนะคะ
เขาจะต้องรู้จักควบคุมตนเอง เขาต้องรู้จักว่าเวลาไหนควรทำอะไร คือผมมองว่าพ่อแม่ก็ต้องก็ต้องชัดเจนนะครับ แล้วก็พ่อแม่ก็ต้องเป็นแบบอย่าง
เพื่อนแนะนำให้รู้จักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เขาก็โทรมาหาอะไรอย่างเงี้ย พอตรวจก็เจอปัญหาอีกหนึ่งคือ ลูกหยุดหายใจไปช่วงหนึ่ง คุณหมอคือเหมือนจะตัดสินใจจะให้ผ่าวันนั้นเลย
คุณผู้ชมที่ติดตามรายการกันมาบ้างแล้ว คงจะทราบนะคะว่าเราจะมีครอบครัวที่จะมาเล่าถึงประสบการณ์การสร้างครอบครัว รวมถึงการเลี้ยงลูกมาแชร์กันค่ะสำหรับวันนี้ฝันมีเรื่องราวความประทับใจของครอบครัวน้องจิกมี่และน้องจิมมี่ค่ะ นับเป็นเรื่องยากนะคะสำหรับหัวหน้าครอบครัวที่ต้องทำหน้าที่รับใช้ชาติด้วยการเป็นทหารกล้าประจำการอยู่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ อุปสรรคและความท้าทายเกิดขึ้นตลอดเวลากับครอบครัวนี้ค่ะ เราติดตามกันได้นะคะใน Story of Love ค่ะ
สวัสดีครับผมพันโทวันปิยะแก้วเกตแล้วนี่คุณจุ๊บนัทชมรสแก้วเกตครับเป็นภรรยาผม เรารู้จักกันมาสี่ปีและเราแต่งงานกันตอนนี้เรามีลูกสองคนครับ
ค่ะ คนโตชื่อจิกมี่ คนเล็กชื่อจิมมี่ คนโตตอนนี้อายุได้หกขวบ แล้วก็คนเล็กอายุได้สี่ขวบแล้วค่ะ เพื่อนแนะนำให้รู้จักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เขาก็โทรมาหาอะไรอย่างเงี้ย โทรมาแล้วก็โทรมาคุยเรื่อยๆ
ก็โทรไปคุยกันกับคุณจุ๊บอยู่หลายครั้งครับเจอกันทานข้าวกันอะไรกันไปก็พัฒนาสัมพันธ์กันไปเรื่อยๆจนถึงวันหนึ่งเราก็แต่งงานมีลูกกัน
ก็เคยคิดนะคะ ถ้าสมมติถ้าเราได้แต่งงานกับเขา ก็ถ้าเรามีลูกมีอะไรเงี้ยเขาคงจะดูแลลูกเราได้ดีอะไรเงี้ยค่ะ
เรามีเวลาเตรียมงานไม่มากครับเพราะว่าช่วงนั้นผมก็ลงมาทำงานที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ก็ใช้เวลาเตรียมงานอยู่พักหนึ่งหลังจากที่ ทุกอย่างลงตัวแล้วก็จัดงานแต่งงาน พอจัดงานแต่งงานเสร็จก็ ผมมีเวลา อยู่กับภรรยาเนี่ยอีกแค่วันหรือสองวันก็ต้อง เดินทางกลับลงไปปฏิบัติหน้าที่ต่อ คุณหมอบอกว่า ตั้งครรภ์ได้ระยะเวลาเท่านี้เท่านี้กี่เดือนนะพอเริ่มรู้ว่าปุ๊บภรรยาตั้งครรภ์เนี่ย ก็เริ่มมีการเตรียมตัว ก็คือเริ่มปรับสภาพและจาก คนปกติเริ่มมีน้องอยู่ในท้อง ก็เริ่มดูแลตัวเอง
เรื่องราวของครอบครัวน้องจิกมี่และน้องจิมมี่ยังมีให้ติดตามกันต่อนะคะ ส่วนช่วงต่อไปฝันมีเรื่องราวสำหรับคุณแม่มือใหม่ ฮอร์โมนที่เปลี่ยนแปลงไปเป็นเรื่องธรรมชาติที่ต้องเกิดขึ้นเราติดตามกันได้กับช่วง New Mom เรียนรู้สู่การเป็นแม่ค่ะ
คุณแม่ที่มีความกังวลขณะตั้งครรภ์นะครับผมเพราะว่ามันก็คงเป็นเรื่องของการการตั้งครรภ์คือสิ่งที่มีค่าที่สุดของชีวิตของคุณผู้หญิงคนหนึ่งนะครับผมเชื่อว่าทุกคนคงให้ความสำคัญกับทารกที่อยู่ในท้องมากกว่าสิ่งอื่นเพราะฉะนั้นไม่แปลกใจเลยครับที่เขาจะกังวลมากที่สุดนะครับแต่จริงๆแล้วผมก็จะเรียนให้ทราบว่าการตั้งครรภ์ส่วนใหญ่แล้วมักจะปกติดี เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์จะเป็นการตั้งครรภ์ที่ไม่มีปัญหาอะไรเพียงแต่ว่าคุณหมอสูจะมีหน้าที่ในการที่จะเลือกกลุ่มคนไข้ที่มีความเสี่ยงสูงแล้วก็เลือกกลุ่มทารกที่มีความผิดปกติและมารับการดูแลเป็นพิเศษเพราะฉะนั้นเราผมจะให้กำลังใจไว้เสมอว่าทุกๆท่านเนี่ยโอกาสจะมีความผิดปกติมันไม่เยอะมากเพราะฉะนั้นเราคิดไว้ว่าความเสี่ยงมันน้อยเพราะฉะนั้นอย่าคิดมากอย่าเครียดมากถ้ามีอะไรผิดปกติผมว่าคุณหมอก็จะเรียนให้คุณแม่ทุกท่านทราบเองอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นอย่าคิดมากนะครับอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดผมก็จะบอกเหตุการณ์นี้เหมือนกันเช่นอย่างลูกมีโครโมโซมผิดปกติลูกมีความพิการผิดรูปผมก็จะบอกว่าอันนี้ก็เป็น nature ของเขาเองเราไม่ได้ไปทำอะไรนะครับแต่แต่กิจกรรมหรือว่า ความเสี่ยงอะไรก็ตามที่คุณแม่หลีกเลี่ยงได้ก็จะมีคุณหมอแนะนำอยู่แล้วว่าไม่ควรทำเพราะฉะนั้นอย่าคิด negative มากนะครับพยายามคิดกับการตั้งครรภ์ว่าเป็นสิ่งที่ดีที่เกิดขึ้นกับชีวิตตัวเราเองนะครับส่วนใหญ่ก็คงจะเป็นเรื่องของความกังวลว่าลูกแข็งแรงหรือเปล่ากังวลอันดับแรกอันที่สองคือ กังวลเรื่องตัวเองเพราะฉะนั้นการกังวลทุกๆอย่างเนี่ยถามว่าควรจะกังวลไหมคงจะต้องกังวลระดับหนึ่งแต่อย่ากังวลมากนะครับที่ให้กังวลระดับหนึ่งก็คือเพื่อที่จะเราจะได้ concern ตัวเราเองเราจะได้ระวังตัวเราเองว่าอย่าไปทำอะไรให้เกิดอันตรายต่อตัวเองหรือทารกนะครับเช่นง่ายๆเรื่อง concern เรื่องน้ำหนักผมจะ happy มากเลยถ้าคนไข้บอกว่าเนี่ยกังวลเรื่องน้ำหนักขึ้นเยอะเกินไปอันนี้ดีเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วคนเอเชียมักจะน้ำหนักขึ้นเยอะเกินไปไม่ค่อยขึ้นน้อยเหมือนสมัยก่อนแล้วนะครับซึ่งจะทำให้เขามาปรับพฤติกรรมในการกินและปรับพฤติกรรมในการออกกำลังกายได้ดีขึ้นอันนี้ก็คือเป็นความ concern ที่ดีนะครับแต่ถ้าเกิด concern หรือกังวลเยอะเกินไปความเครียดเยอะนอนไม่หลับเลยกินอาหารไม่ได้อันนี้อาจจะส่งผลถึงทารกได้ทำให้ทารกเจริญเติบโตไม่สมบูรณ์ได้เพราะฉะนั้นก็อย่าคิดมากคิดมากกำลังดีน่าจะดีกว่าการตั้งครรภ์ควรจะต้องทำให้คุณแม่มีความสุขนะครับไม่ว่าจะอยู่ในช่วงไหนก็ตามนะครับถ้าคุณแม่กังวลมากเกินไปจะเริ่มมีความทุกข์นะครับสารสุขและสารทุกข์เนี่ยผ่านไปถึงลูกหมดเลยฉะนั้นเมื่อคุณแม่สุขลูกก็สุขไปด้วยลูกก็เจริญเติบโตดีนะครับถ้าคุณแม่ทุกข์แม่เครียดลูกก็จะทุกข์แล้วก็จะเครียดไปด้วยเพราะฉะนั้น พยายามนึกไว้เสมอว่าอะไรก็ตามที่ทำให้ตัวเองมีความสุขก็จะทำให้ลูกมีความสุขไปด้วยทีนี้กิจกรรมอะไรก็ตามที่ผมจะแนะนำก็คงมีหลายกิจกรรมนะครับอันดับแรกเลยต้องดูว่า hobby หรือกิจกรรมคุณแม่ที่ก่อนตั้งครรภ์เนี่ยมีอะไร ก็ไม่จำเป็นต้องไปหยุดเขาอย่างเช่นคุณแม่เคย ถักโครเชต์คุณแม่เคยฟังเพลงคุณแม่เคย เข้าสมาคมกับเพื่อนๆก็ไม่ต้องหลีกเลี่ยงกิจกรรมพวกนี้เป็นกิจกรรมที่ควรจะคีปเอาไว้ควรจะปฏิบัติต่อแต่กิจกรรมที่มีความเสี่ยงเช่นเออชอบปีนหน้าผาชอบเล่นบาสเกตบอลชอบเล่นวอลเลย์บอลอันนี้ต้องต้องหลีกเลี่ยงหน่อยเพราะฉะนั้นก็คือพยายามพยายามใช้ชีวิตให้เหมือนเดิมนะครับโดยที่ลดกิจกรรมให้มีความรุนแรงของกิจกรรมลงมานิดนึงนะครับส่วนครอบครัวก็ช่วยได้ระดับหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าการใช้ชีวิตอยู่ในบ้านเนี่ยนะครับคุณคุณแม่ที่ตั้งครรภ์เนี่ยไม่จำเป็นต้องให้เขานั่งอยู่เฉยๆไม่จำเป็นต้องบอกห้ามทำอะไรห้ามยกห้ามเดินไม่จำเป็นครับเราช่วยช่วยช่วยให้ให้คุณแม่เนี่ยใช้ชีวิตตามปกติได้มากที่สุดคุณลูกที่อยู่ในท้องเนี่ยมีความสุขแล้วก็ไม่มีความเครียดไปด้วยหลักการของการคิดบวกของคุณแม่นะครับก็จะช่วยส่งผลให้คุณแม่มีความสุขนะครับความสุขที่มีในคุณแม่ก็จะผ่านไปถึงลูกตั้งแต่ไตรมาสแรกเลยถึงแม้ว่าน้องเขาจะยังไม่รับรู้เรื่องของเสียงหรือสีต่างๆหรือแสงต่างๆนะครับแต่น้องเขารับรู้ถึงความสุข นะครับความสุขที่คุณแม่มีตั้งครรภ์แล้วมี มีความสุขที่ได้มีลูกอยู่เนี่ยนะครับผมว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดและเป็นบอนดิ้งที่สำคัญมากกว่าหลังจากที่ลูกคลอดออกมาแล้วอีกนะครับเพราะฉะนั้นก็คือถ้าคุณแม่เป็นคนคิดในแง่ดีเสมอนะครับแล้วก็ มีความเครียดที่น้อยเนี่ยก็จะส่งผลให้ลูกมีพัฒนาการที่ดีนะครับลูกก็เจริญเติบโตสมบูรณ์แล้วก็จะออกมาเป็นเด็กที่เลี้ยงง่ายนะครับอันนี้ก็ฝากเอาไว้นิดนึงว่าอย่ากังวลมากนะครับเพราะว่าถ้าท่านกังวลก็จะส่งผลทำให้น้องเขาเครียดไปด้วยนะครับ
การเริ่มต้นเป็นคุณแม่มือใหม่ หลายท่านอาจรู้สึกกังวลอยู่บ้าง ซึ่งอารมณ์เหล่านี้ย่อมส่งผลกับลูกในท้องนะคะ วันนี้เรามีเทคนิคดีๆ สร้างสุขแบบคุณแม่พุงโตมาฝากกันค่ะ หาสิ่งที่คุณแม่สนใจอยากทำเพื่อผ่อนคลาย อาจเป็นการอ่านหนังสือ ดูซีรีส์ ฟังเพลงเพราะๆ สัมผัสลูกผ่านหน้าท้องคุณแม่ ได้ประโยชน์สองต่อเลยนะคะ ชวนคุณพ่อออกไปเที่ยวจังหวัดใกล้ๆ ที่เดินทางสะดวก ไปพักผ่อนสูดอากาศธรรมชาติ เป็นการสร้างความสุขเหมือนได้ไปฮันนีมูนรอบสองค่ะ ออกกำลังกายเบาๆ เช่น โยคะ หรือเดินในน้ำ นอกจากจะช่วยสร้างความสุขและสุขภาพแล้ว ยังช่วยให้คุณแม่คลอดง่าย แถมเจ้าตัวเล็กในท้องของคุณแม่ก็ยังแข็งแรงอีกด้วยค่ะ